Pika Pika Peekaboo Hello จ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด Pika Pika Peekaboo Hello จ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด Pika Pika Peekaboo Pika Pika Peekaboo Hello จ๊ะเอ๋เด็ดเด็ดไหนใครงวงเงียอยู่ไหมไหนใครงงงอยู่ไหมเริ่มวันด้วยความสดใส มาเจอเอกันหน่อยเริ่มทักทายด้วย Peekaboo one and two and peekaboo Pika Pika Peekaboo นี่ไงยิ้มเลยละสิ Pika Pika Peekaboo Pika Pika Peekaboo Hello จ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด
จ๊ะเอ๋ PeeKaBoo พี่สกายครับ
จ๊ะเอ๋ PeeKaBoo พี่พลอยค่ะ
จ๊ะเอ๋ PeeKaBoo พี่ข้าวค่ะ
จ๊ะเอ๋ PeeKaBoo ผมน้องนันเท่ครับ
จ๊ะเอ๋ PeeKaBoo น้องเฟย่าค่ะ
จ๊ะเอ๋ PeeKaBoo ผมน้องไทม์ครับเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ เปิดช่อง 7 HD ปุ๊บก็ต้องมาจ๊ะเอ๋กับน้องไทม์ปั๊บ
นอกจากจะได้มาจ๊ะเอ๋กับพวกเราทุกคนแล้วเนี่ย พวกเราทั้งหมดเนี่ยก็ยังมีอะไรเด็ด ๆ ให้ทุกคนติดตามอีกเพียบเลย
และยังมีปุจฉาวิสัชนา มาให้ทายลับสมองด้วยนะคะ
แต่ละสัปดาห์เราก็จะแบ่งกันเป็นคู่ๆทำหน้าที่ 1 คู่ต่อ 1 สัปดาห์ แล้วสำหรับสัปดาห์นี้เป็นหน้าที่ของใครครับ ของใครนะของใครนะ
This is how I got no. Them dream hold it up to the no. He made this is how I got no. Life and this is how I got no. ของโปรดของเด็กทั้งหลายมีมากมายจนนับไม่ไหวอารมณ์ไม่ดีเมื่อไหร่เราจึงไล่ต้องกินขนม รสชาติหอมหอมหวานหวานมีน้ำตาลเป็นส่วนผสม ได้เคี้ยวได้กินได้อม แล้วอารมณ์ก็ดีขึ้นเอง ขนมขนม ขนมขอนมอ่านว่าขนม เด็กๆชื่นชม ขนมอร่อยถูกใจ ขนมขนม ขนม กินให้พอดีนะจ๊ะขนม เดี๋ยวน้ำตาลจะสะสมแล้วจะอ้วนลงพุงกินแต่พอดี กินแต่พองาม ก่อนกินทุกๆคำท่องไว้ให้ดี กินแต่พอดี กินแต่พองาม ขนมกินทุกวัน สุขภาพจะไม่ดี
เดี๋ยวนะจ๊ะ แย่
เลิศ
วันนี้นะคะ พี่พลอยแล้วก็น้องเฟย่าเนี่ย เรามาในลุคดูโอสาวแสนสวยค่ะ มาร้องเพลงที่เกี่ยวกับขนม
หนูว่าที่เราร้องเพลงเกี่ยวกับขนมวันนี้เนี่ยพอ Peekaboo News วันนี้ต้องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับขนมแน่ๆเลยใช่ไหมคะพี่พลอย
ถูกต้องแล้วค่ะ
ก็คนมันเก่งนี่คะ
เราไปดู Peekaboo News กันเลยค่ะ
พี่พลอยถ้าพร้อมแล้วก็
Yeah.
ขนม ขนมขอนมอ่านว่าขนมเด็กๆชื่นชมขนมอร่อยถูกใจขนมขนมขนมกินให้พอดีนะจ๊ะขนม
PeeKaboo News.
บะหมี่เส้นแข็งใส่ซองถ้าอยากกินต้องฉีกซองเทน้ำร้อนรอ3 นาที
รูปแบบมีเท่านี้แต่ทุกคนรู้ไหมว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีเรื่องน่ารู้อีกเพียบ
ตามมานี่เลยค่ะ Peekaboo Report จะถอดความให้ฟัง และนี่คือ 8 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ข้อ 1 บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเคยถูกเรียกว่าราเมงมหัศจรรย์ เพราะในปี 1957 เป็นครั้งแรกที่คนทั้งโลกได้เห็นว่าแค่เทน้ำร้อนก็สามารถกินบะหมี่ได้เลย
ข้อ 2 บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกำเนิดขึ้นเพราะคนญี่ปุ่นเบื่อขนมปังหลังแพ้สงครามโลกครั้งที่ 2 คนญี่ปุ่นมีชีวิตด้วยขนมปังที่ผลิตจากแป้งสาลีที่ชาติตะวันตกบริจาคมาคนญี่ปุ่นที่รับบริจาคที่กินขนมปังทุกวันทุกมื้อก็เลยเบื่อขนมปังขั้นสุด
ต่างกับแผงขายราเมงริมทางที่ถึงกับแพงแต่คนญี่ปุ่นก็ชอบกินอย่างมีความสุขโมโมฟุกุอันโดจึงปิ๊งไอเดียและเริ่มคิดค้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขึ้นมาถือว่าแก้ปัญหาได้ตรงจุด
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่คนชอบกินที่สุดในเอเชีย 3 อันดับได้แก่ อันดับที่ 3 บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากประเทศไทย อันดับที่ 2 บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากประเทศอินโดนีเซีย และอันดับที่ 1 บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากประเทศญี่ปุ่น ก็ประเทศผู้ผลิตนะเนาะ รู้ไหมคะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ราคาแพงที่สุดได้แก่อิชิรันราเมงหรือว่าราเมงข้อสอบ ราคาอยู่ที่แพ็คละ 2,200 บาท
หลายคนนะครับเข้าใจผิดว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปห้ามกินแบบดิบ เพราะจะเข้าไปดูดน้ำในกระเพาะจนทำให้เกิดภาวะขาดน้ำซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรากินได้ทั้งแบบต้มแล้วก็แบบดิบเพราะว่ามันสุกอยู่แล้วครับการต้มน้ำก็แค่ทำให้เส้นนุ่มขึ้นเท่านั้นครับแต่ว่าข้อควรระวังตอนกินแห้งก็มีนะครับเพราะกินแล้วเนี่ยจะย่อยนานกว่าแบบต้มแล้วก็ทำให้ท้องอืดได้นะครับ
ปัจจุบันนี้มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสำหรับนักบินอวกาศแล้วนะคะแถมมีถึง8รสชาติด้วยค่ะเหตุเพราะนักบินอวกาศอยากกินยากิโซบะแถมรสชาติไม่เหมือนใครประเทศญี่ปุ่นเลยจัดให้ด้วยการคิดค้นแบบพิเศษนั่นเองค่ะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเจ้าแรกของประเทศไทยมีชื่อว่าซันวาเกิดขึ้นในปี 2514 โดยโปรโมทว่าเป็นรูปแบบอาหารแบบใหม่ ฉีกซอง แล้วก็ใส่น้ำร้อนกินได้เลย แต่หลังจากวางขายไม่นาน ก็เกิดคู่แข่งแบบนับไม่ถ้วน แล้วซันวาก็หายไปจากท้องตลาดในที่สุด
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ขายดีที่สุดในประเทศไทย ผลสำรวจบอกแล้วว่ารสชาตินี้เนี่ยขายดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ได้แก่รสชาติต้มยำกุ้ง และรสหมูสับ แถมผลสำรวจยังบอกอีกนะคะว่าแบบซองเนี่ยขายดีกว่าแบบถ้วยอีก
ยังมีเรื่องน่ารู้อีกเพียบ เดี๋ยวเราจะเอามาให้ฟังนะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ว่าแต่ พี่พลอยมีขนมที่ตอนเด็กๆชอบกินแบบมากไหมคะ
ถ้าชอบกินแบบมากเลยนะ พี่พลอยชอบกินลูกชุบ
แล้วรสชาติมันเป็นยังไงเหรอคะ
ลูกชุบอ่ะคือรสชาติมันก็จะแบบหอมหอมหวานหวานๆแล้วก็จะเป็นพวกสีสัน สามารถเป็นส้มก็ได้นะ ปั้นเป็นพริกก็ได้ ปั้นเป็นแตงโม เป็นผัก เป็นแครอทวิเป็นรูปสัตว์ เป็นรูปเป็ดก็น่ากิน แล้วพี่พลอยก็เคยกิน
พี่พลอยพี่พลอย พอก่อน ตอนนี้พี่พลอยเล่าจนหนูแบบอยากกินไม่ไหวแล้ว ไปซื้อมาให้หนูเดี๋ยวนี้
พิกาบูปุจฉา
ปุจฉา
ขนมไทยอะไรที่ฝรั่งเป็นผู้ให้กำเนิด
ระหว่างบัวลอย
หรือทองหยิบทองหยอด
แล้วฝรั่งจิ้มบวยล่ะ
อันนั้นผลไม้
แล้วมันฝรั่งล่ะ
อันนั้นเป็นผัก
Pika Pika Peekaboo.
พิกาบูวิสัชนา
วิสัชนา
ขนมไทยที่ฝรั่งเป็นผู้ให้กำเนิดคือ
ทองหยิบทองหยอด
ผู้ให้กำเนิดคือนางมารีกีมา หรือว่าเท้าทองกีบม้า
เป็นชาวโปรตุเกสที่เกิดในสมัยกรุงศรีอยุธยา
ท้าวทองหยิบม้า เคยทำงานในวัง ตำแหน่งหัวหน้าห้องเครื่อง
นอกจากทองหยิบทองหยอดนะ เขายังทำฝอยทอง ทองโปร่งทองพุ แล้วก็ขนมผิง แล้วก็มีขนมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลย พี่พลอยชอบกินทั้งหมดเลยอะ
หนูชอบกินขนมผิง จะว่าไปแล้ว ตอนเนี้ยนอกจากลูกชุบที่พี่พลอยทำให้หนูอยากกินได้ขนาดนั้นเนี่ย หนูก็อยากลองกินวิงกี้ทวิงเหมือนกันนะคะ
อุ๊ย พูดแบบนี้แสดงว่าจะไปซื้อใช่ไหม ถ้าไปซื้อพี่พลอยฝากด้วยสัก10 อันได้ปะ
เปล่าค่ะ หนูจะฝากพี่พลอยไปซื้อสัก 20 อันค่ะ
โอ้โห
แต่พี่พลอยพูดอย่างเงี้ยก็แสดงว่าอยากกินเหมือนกันใช่ไหม
ก็ใช่อะสิ
อ๋อ งั้นช่วงหน้าเรามาทำอาหารที่ได้แรงบันดาลใจมาจากวิงกี้ทวิงกันดีไหมคะหรือจะทำวิงกี้ทวิงเลย
ทำอะไรก็ได้ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปนะคะ เราต้องเต้นเพลงนี้กันก่อน
เพลงอะไรคะพี่พลอย
3 4
กินอร่อยและกินได้บ่อยพวกเราต้องกินวิงกี้วิงกี้ทวิงกินอร่อยและกินได้บ่อยพวกเราต้องกินวิงกี้วิงกี้ทวิงเฮ้
PeeKaboo ปุจฉา
ปุจฉา
ซูชิมีต้นกำเนิดจากอาหารอีสานอะไร
ระหว่างส้มตำ
หรือปลาส้ม
ปลาแซลมอนเหรอ
ไม่บอกอยากรู้เดี๋ยวมาเฉลย
พิกาพิกาพิคาบู
PeeKaboo วิสัชนา
วิสัชนา
ซูชิมีต้นกำเนิดมาจาก
ปลาส้ม
ปลาส้มคือการถนอมอาหารของคนแถบริมแม่น้ำโขงคือการเอาข้าวและเกลือมาหมักกับปลาทำเพื่อถนอมอาหารหมักเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีรสเปรี้ยวเหมือนส้ม
PeeKaboo Can Do
และแล้วก็มาถึงเวลาที่พลอยรอคอย เวลาทำอาหารแสนอร่อยในช่วง PeeKaboo Can Do
ตกลงวันนี้เราจะทำวิงกี้ทวิงไหมคะ
จริงๆพี่พลอยไปศึกษามาแล้วนะ แต่มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนนิดนึง พี่พลอยก็เลยขอเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ยังคงความเหลืองทองน่ากิน กรุบกรอบแบบ yummy yummy เลย โอเคไหม
โอเคค่ะ แล้วเมนูวันนี้มันคืออะไรเหรอคะ
เมนูวันนี้ก็คือ Pumpkin Croquette ฟักทองไส้ยืด พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีฟักทอง เกล็ดขนมปัง ไข่ไก่ แล้วก็แป้งสาลีค่ะ ส่วนซอสนะคะก็จะมีส่วนผสมก็คือโยเกิร์ตธรรมชาติ มายองเนส พริกไทย มะนาว ใบพาสลีย์แล้วก็เกลือ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตัวครอเก้ก่อนเลย ตัวครอเก้นะคะก็คือการนำฟักทอง เกล็ดขนมปัง ไข่ไก่แล้วก็แป้งสาลีมาผสมกัน หลังจากที่เราบดแล้วนะคะ เราก็จะปั้นให้เป็นรูปค่ะ แล้วเราก็จะชุบเกล็ดขนมปัง เรานำส่วนผสมทั้งหมดมาผสมกันนะคะ จากนั้นก็ปั้นแล้วก็สอดไส้ด้วยชีสค่ะ นี่เลยออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะฉีดสเปรย์น้ำมันลงไป แล้วเราก็เอาไปเข้าเตาอบรมร้อน แค่นี้ตัวคอเก้เราก็เรียบร้อยเสร็จหอมน่ากิน ระหว่างที่เรารอคอแก้ของเราสุกนะ เราก็จะมาทำซอสกัน หยิบช้อนมาเลยโยเกิร์ต1ช้อน yeah
จวก
มายองเนส1ช้อน
1ช้อน
โอเค น้ำมะนาวเดี๋ยวพอลองเลยพริกไทย แล้วก็นี่เลยใบพาสลีย์จากนั้นเนี่ยใช่แล้วคนให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนู pumpkin croquette ฟักทองไส้ยืดของพวกเรา ถ้าใครอยากดูฉบับเต็มนะคะ สามารถตามไปดูได้ที่ bugaboo.tv ค่ะ
รวมไปถึง YouTube Facebook TikTok ตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ พบกับพวกเรานะคะ PeeKabooJuniorจ๊ะเอ๋เด็ดๆ ได้ทางช่อง 7HD เวลา 7 โมงครึ่งทุกๆเช้าวันอาทิตย์แบบนี้เลยนะคะ
กินแต่พอดี กินแต่พองาม ก่อนกินทุกๆคำท่องไว้ให้ดี กินแต่พอดี กินแต่พองาม ขนมกินทุกวัน
Peekaboo พิกาพิกา peekaboo ฮัลโหลจ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด
PeeKaBooJunior จ๊ะเอ๋เด็ดเด็ด